สวัสดีครับ ตอนนี้บ่เบิ่งน้ำท่วม สิข้ามฝั่งติน่ะสิข้ามฝั่งบ่นั่น แข่งแข่งบ่ถือกหัวเลยวะ กาใส่หัวเด้อหั่น
เครื่องสังสีเนี่ย เครื่องให้บักเตี้ยเครื่องขายเอาตลาด เครื่องก็จะปล่อยลงสา
ปลาได้ส่ำนี้จังเตี่ย
แม่นออกไปเราเตียนหนึ่งตาเข้าบ้านแล้วครับ
บ่ ฝนตกหนัก มันมาแต่อัน บ้านม่วงบ่
ไปไง
ไปไง
ไปบ้านม่วง
เออไปแต่เล่นโต้ขึ้นดิแหละ ไปแต่เล่นโต้ขึ้นเถอะ
ตอนนั้นท่านได้มีเลย
ฮะ
ตอนนั้นท่านได้มี
อันไหนก่อน
ตอนนั้นท่านได้มี
บ่ มาคักเถอะเนาะ โอ้ ขี่เรามาอีกแล้วขี่เรา ทำปัว พูดอ่ะบืนบืนโน่นคัก ระวังตกสาเด้อ ระวังตกสาเด้อนั่น อืดน้ำ
น้ำเดียงมาเลยตัวเนี่ย
น้ำมาไปแต่หลายคักเถอะวะ เออ ทุทุทุ ฝนตกคักครับอยู่ขอนแก่นเนี่ย คุณครับ น้ำท่วมขอนแก่นครับนี่ตอนนี้ครับ ฝนตกหลาย จนน้ำท่วม ปาดโถ อันนี้ก็ มาแต่ฝายไง
แต่น้ำเลี้ยงมันบ่ น้ำเลี้ยงหัวมาอันบ่
แม่น
นี่เด้ลองมาได้กี่ต้นท่านมา
ไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้
น้องเอาเรื่องไว้เจ้า
อะ
เอาเรื่องไว้เจ้าซ้ำตัวซ้ำเนี่ย
ปลาปลามาคักเกินมาเนี่ย
โดนๆเนี่ย
นกพิราบเอาว่านกพิราบอ่ะ
มันติดยังล่ะนั่น
หาก็หาอยู่เลยเนาะ
ฮึ
ติดมือเลยเชียว
ติดยังนำบัดเนาะบัดนี้
ติดมือเลย ตอนบอลอยู่เนี่ย
นั่นนั่นนั่นโอ้ได้ได้ได้
โอ้
นี่หมานอยู่หมานอยู่แห่
โอ้เนี่ยมันอยู่คนมา
แห่หมานตัวนี้ว่ามันคนหมาน
เนี่ยกับมัน
เออ หมานนะวะ ถือข้าวเดียวได้
โอ้ยพันอีกแล้ว โอ้ยบ่บ่บ่
อ๋อ
บ่บ่บ่ฝีมือเอาผีใส่ฝีมือ
ตึก คนคนหมานคนหมานหรือว่า
คนหวาน
คนหมานนี่ยังนี่นี่ที่ละ
คนหมันคนหมัน
เออ
เฮ้ย
ไอ้ต้อมได้ยัง
ปลา
ว้าว
มาคือมาคือปลาอันปลาจี้เดือดอันผสมปลาสลิดเด้
ปลาสลิด สลิดไง
ผมว่ามาควายปลาสลิด
เอิ้นไปอย่าง
ปลาสลิด
เฮ้ยมันแห้งเสร็จวัดเนี่ย
เอาเลยครับเอาเลย เอาเลย
เฮ้ยเสีย
ต้อมหิว
โอ้ย
อ่ะ โอ้ยย่างมาพวกนี้ ไปย่างเกือบจะใส่ตีนเหนียว
เนี่ยคือนี่นี่
เกือบจะจากไว้
ฮะ
คือมันพวกนี้
โอ้เอาเลยครับ
ใส่เกือบ เจ้าก็มาเบิ่งได้ไปหยัง
โอ้มูหลายๆนี่ก็มวนเลย
ได้ยินบ่
จึกผู้เดียวใจเชียงกันน่ะแรกๆเนี่ย
ฮะ
ตบตบ จัดไปมึงอยู่นั่น
เอ้าเขาติดตัวไทยป่ะห้าสิบ
ไว้ห้าร้อย
เอาดีๆ
บ่ติดมันคานั่น
ห้าสิบบาท
การสตาร์ทรถไม่มันเป็น
ห้าร้อย
ฮะ
เกี่ยวมันเลยดี
เขาว่าห้าร้อย บอกบักเตี้ยว่าเอาไฟเอาแปวท่านหาไฟมา
ฮะ
หาไฟมาย่างปลาแก้มเรา
เอาอยู่นี่ก็ไหนนี่ล่ะ
มึงสร้างอย่างเดียวนี้
บ่อันนี้ผมอยู่ขวาผมอยู่ไฟ
นี่ไปปล่อย
ครับ
เอาไปเนี่ย
แต่เตี้ยอันนี้ผมขอเดี๋ยว
เมื่อไปปล่อย
มันจะไปปล่อยสา
มันจะไปให้บัวให้บัวกินปลาไม่กินจะบัวกินปลาสวด
เขาบ่มีห้าง
มันไปมันไปปล่อยคือไปปล่อย
เอาไปปล่อยวะ
ไม่ใช่บัวมันจะแป้นแล้วกินปลาสวด ชอบมันกล้วย
เอ้
นี่บัว
ของแม่แอ๋มาแม่เกือบเจ้าดิ
เอามึงเอาไปตัวมึงว่าไปปล่อยไปปล่อยตัวเนาะ
เมื่อยครับไหล
มึงว่าไปคนป่วยคนป่วยก็ดีกันนะ
เราไปนี่กำลังแต่งตัวรับ คือมา
ไอ้ส้ม น้ำเลี้ยงหัวเขามาเสีย
อืม
มันเดินไป
หาย หายใจขาด
เจ้าเลยว่า
มาบางบ่าย
ไป
ตัวที่ออกไม่หยัง
บ่ายสามนี่ละ
กู
กูละมันทะลักลงมาเว้ยเบิ้งกับบ่ได้ว่า
ใจ ไอ้พี่น้องของเนาะ
ไปไงครับ
อืม
ก็ได้บ่เนี่ย
โอ้ยกูไปสองรอบแล้วไปไว้สองรอบ
ใจ นอน
นะ เพี้ย
ได้คักตัวนี้
เครื่องถังสีเพี้ย
มันน่ะ
ว่ายังบ่
นะ ขายบักเตี้ยบักเตี้ยกับแปโลแล้วก็ขายตลามอีก
ขึ้น
ขายตลามกับบ่พอโลดอก
เราเบิด บ่มีมองซื้อเรา
ปลาสลิดปลาคอใหญ่กับเพีย
ฮะ
มาสั่ง
นอกนอกก็ได้หลายเนี่ย
มาสั่งแก่กาย่างข้ามไปข้ามมาเถอะเนาะ
ป๋าสิ เราเบิดเราแม่
อันแม่มาสั่งย่างกะกล้าข้ามไปข้ามมาเถอะ
บ้านเขา เนี่ย
ขาดอยู่ตรงกำลังดี
หากันนอนแล้ว
มึงกำลังหนียากอยู่
ๆกำลังดีมันก็ยางคอยจะขาจนแข็ง
เอ้ยออก
บ่แล้วมันหามันมึนนั่นเด้
ไปก็นอน
มือก็จ้างแล้วก็ไปให้กันร้อยได้
มันก็เหมือนดอก
มาถึงไป
ตอนน้ำมันแห้ง
มานั่นหรอ
แต่ว่า
น้ำซ้ำน้ำซ้ำนี่อัน ตาว่าย่านดอกแต่
แต่ว่ามันมันนำหัวก็มาใหม่บ่ทันเป็นขี้ไคเนาะ
บ่สมัยตะกี้
บ่เป็นที่ใช่
คันมีขี้ไคนี่มึนอยู่เด้อ
บ่สมัยตะกี้น้องแก่นั่น หัวคักพวกนี้ใส่ตรงอ่ะตรงขาดอยู่โดดไปน้ำเลย ว่าย่านน้ำตะกี้ว่าย่านน้ำเลย ย่านย่านป่าออกจากตรงจับตรงร้อยไปน้ำ
ห่วย
ขึ้นฟังหมดแล้ว
ตอนแรกอ่ะ
มันถือคักเนี่ยตะกี้ใส่เต็มใส่เนาะป่า
ผมนอนอยู่ข้างเล่าเลยเดียวนอนข้างเล่าเลย
ป่าที่สมัยที่มันหลายตะกี้ใส่ตรงหัว
เพิ่นเลยว่าหำ พอดี
บ่มีซื้อมีขายกันมีแต่เฮ็ดปลาแดก
อ้าว
เลยไล่ผมไปนอนอยู่ห้อง
ว่าว่าพระเอกต้อมเสียไหม <laughs>
เล่นเป็นนี้ไล่ผมไปนอนอยู่ห้อง
มือมัน
นอนกำลังสิหลับไปแจกกับห้องอีก
มือมันบ่ไปตึกเลยมือมัน มือมันมัน
เดี๋ยวผมไปเยอะ
เจ้าอยู่ห้องไหน
เพราะไง บ้านขับหลายมันลูกหนักเพราะไงเห็นลูกหนัก
เด้อ
เรื่องบอกเตี้ยกำลัง
เอ้าแม่นแห แม่นแหมันเลยมันคนมันบัดนี้
เป็นคน
คนกับมันแหกับมัน
คนกับมันบ่
แม่นครับ
<laughs>
ถึงลงไปได้ใจก่อนเพิ่นแหมแสดงว่ามันต้องหมานนำกัน
แล้วตลอด มาตลอด
เออ
เฮ็ดคักเลยเอาโคกเอาตากใต้บนนี้
แสดงว่าต้องหมานนำกันเลย
ความชั่วก็ มั่วขั้วเขาคอกแล้วเดี๋ยวทั้งชั่ว ทั้งนั่น เอาโคกเอาตากใต้บนนี้
พัดน้ำคือไหลมาแห้ง
เห็นทุกคืนเห็นกันเบิดเห็นว่า คนซื้อไปว่าใช่เห็นมาเห็นมา
ขอดูดูปากก็ใหญ่ตา
น้ำเนี่ย
อาดน้ำท่วมมันให้หน้าเขาเจ้าบ่ได้เนาะ
โอ้ผมไปย่าน
มาแต่
ไปหาลุงเด้อ
ว่ามันมาแต่ไทย สารคามมันบ่ได้
พูดแล้วพูดแล้วไม่ม่วงพูดแล้ว
<laughs>
ทั้งว่านั่นทั้งทั้งสารคามกับน้ำท่วมนี่ทั้งโกสุมนะ
แถวบ้านกวางนี่เบิ้งไม่ได้
บ่
ถ้าแต่ปลาปลา
อยู่ใต้บ้านม่วง
ปลาสลิดหาตัว ไปเลี้ยงเราคนน้อย
ทางออกหมองนี้ก็ไปไว้เขาว่ามันใจ
ฮะ
บ้านม่วง
บ่
ทั้งทั้งที่ก็ไปไว้ ทั้งมึงออกไว้เมื่อใกล้
มันเป็นนั่นน่ะมั้งเป็นน้ำมัน
น้ำท่วม
มันน้ำไหลไหลบ่ทันน่ะซื่อ
นั่นละ เด้บัก มามันมาว่าพญาตั้งเนี่ยมาว่าง่าย เมื่อ ออกทางมาออกไว้
ต้อม
เออ
มาใต้เพีย น้ำ
ต้อม
<laughs> มีรถคันหนึ่งมีรถคันหนึ่งมาซ่อมมัน
ต้อม
น้ำท่วมเด้เอามาให้ผมซ่อมเหรอ
เออ
สกูปปี้
เข้าบ้านไปเปลี่ยนแก๊สให้เพิ่นก่อนเด้อ
อ่าฮะ
เอานี่กินครับ
บ่หมานเลยดอกเนี่ย
เนี่ยกู
ได้ปู บัดนี้บัดนี้สิได้ปลาใช่ไหมในปูกับปลา
หัวผมไป โอ้เลื่อม
โอ้โอ้แม่นคือจะเตี้ยเว้ย
<laughs>
ก็ไว้นี่แหละ
เอ้ย นี่เตี้ยนี่
เริ่มค่ำแล้วครับ ตอนนี้เริ่มค่ำแล้ว
ผมไปเอา
เป็นพระเอกแล้วมือเนี่ยเจ้าอ่ะ
หัวไปของ ตาถึงว่า
บ่แม่นบ่แม่นมาทางไหนาบ่เนาะ <laughs> มันบ่มาทางพี่แล้วพุ่นแล้วทางพุ่น
โอ้ยนางเขาอยู่สั่งบักดวนบูจัก
แต่งมา
เขาสั่งบักดวนบูจักว่ามีเหล่าหรือเปล่า
มาหาแต่งตัวรอเถอะเนาะ
เอา ผมต้องรอเนาะ
ไปคุณเนี่ยหลุย
โอ้ สุดยอดนะวะ
อย่าง
เอามายืมไปไถหน้าเลยนะ
ร้อน
<laughs>
คนของให้เขาว่ามึงคนเดียวมันบ่เป็นหยัง ทีนี้คนเดียวบ่
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ฮอดบ้านบ่
ไอ้คุณเนี่ยหลุย เล็กเก่งมาก
คักอยู่
ว่าแบบเดียว ร่างเราใส่ใส่เพราะว่าเรื่องที่ยัง
เล่นเสียเล่นเสียงแหมันก็มวนเนาะ
นี่จะมาแล้ว เรื่องก็เขาแล้วเขาแล้ว ผู้บาด
เรียนมาเห็นแล้วเอิ้น เราเอิ้นเรียนมา
ห้ามไปบ่ได้
มันสิได้มันสิ
มันสิไล่ไปแล้วนะมันสิได้ไปน้ำถามบ่ได้ เวลามันไปบ่ได้มันสิไล่ไปน้ำน้ำ
บ่หมดเอา
หูจักหูจักอยู่ว่าใจกล้า <laughs> มันสิได้จักเที่ยมันหลุยปุด <laughs>
เล่นๆอยู่เนาะ น้ำเย็นแต่เขามันสิดีเลย จังว่าแล้ว มันมันเป็นน้ำข้นละ
บอกมันจะพังแล้ว
มันตื่นตื่นคนบ่
แม่มันซีนกด
จังว่าเนาะคนหลาย
บ้าน มันมีเสียงแหงตวดหนีไปเลย
อืมงาน ต้องไว้จะ
ฮะ หาไปละ
เอาไปจะโลดหรอ
ไป รอบสองรอบสองอีกครึ่งสองสีเลย
ฟังคุณกับน้ำท่วมครับผม
หรอ
อู้ถึงคุณน้ำท่วม ไหลล้นออกห้วย
มันเรียกว่าด้านหนึ่งได้ หาข้าวไปถึง
มันแล่นขึ้นไปแล้วเด่น
ว่าน้ำมาไม่เงี้ยแต่มาตัวเธอว่านี่
แม่น
เอาวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
นี่